สวัสดีค่ะ มาพบกับเฟิร์นกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy ชิมขนมค่ะ มีเจ้านี้มาให้ดูค่ะ นี่นะคะเป็นขนมกระดาษค่ะ Monster Box ค่ะ ขนมกระดาษ monster นะคะเป็นกล่องเลยนะคะ ขนมกระดาษคราวนี้เฟิร์นมีเป็นกล่องเลยค่ะนี่นะคะ เป็นรสผลไม้รวมค่ะ มีเต็มเลยค่ะ ไม่รู้รสอะไรบ้างนะคะ ต้องมาชิมก่อนค่ะ เรามาลอง เอ้ยไม่ใช่ลองค่ะ แกะกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้แผ่นใหญ่กว่าแบบแทททูติดลิ้นอีกค่ะดูสิคะ มันเป็นวงกลมนะคะ แล้วมันก็มีหลายรสมากๆเลย แล้วก็จัดการแกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีสีสีค่ะ ก็จะเป็นสีเขียวค่ะ สีเหลือง สีฟ้า และก็สีสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูค่ะ นะคะ สีสีค่ะ เขียวเหลืองฟ้าชมพูค่ะ เราจะมาลองชิมกันเลยค่ะ เริ่มจากสีเขียวก่อนนะคะเหมือนรสแอปเปิลเลยค่ะ น่าจะเป็นแอปเปิลเขียวนะคะ ต่อมาค่ะ สีเหลืองน่าจะเป็นรสกล้วยนะคะ ชิมกันเลยค่ะ กลิ่นมาก็รู้แล้วค่ะ กล้วย กล้วยค่ะ มันจะก็เหมือนขนมกระดาษนะคะ แต่ว่ารูปร่างรูปทรงมันเหมือนแบบแทททูติดลิ้นเลยนะเนี่ย ถ้ามีลายนี่ใช่เลยนะคะนี่ มาสีฟ้าค่ะ หอม <laughs> สีฟ้านี่ไม่รู้นะคะว่ารสอะไร อธิบายรสชาติไม่ถูกค่ะ แต่ก็อร่อยค่ะ สีชมพูค่ะ มันแยกออกจากกันได้นะคะนี่ แต่แยกแล้วมันจะไม่กรอบนะคะ เกือบเข้าไปเลย สตรอเบอรี่ค่ะ เราไปดูวิธีกินแบบต่อไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนผสมของการกินแบบที่สองนะคะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตหรือว่าเนยถั่วอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นแยมอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะมาลองดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ อันอื่นแล้วก็เอาขนมกระดาษมาก่อนนะคะ อาจจะไม่ใช่รสเดียวกันก็ได้นะคะสองรสปนกันก็ได้ค่ะ นี้ลองเป็นรสแอปเปิ้ลเหมือนกันก่อนนะคะ ทีนี้นะคะแล้วก็เอาแผ่นที่สองนะคะมาประกบกันค่ะเหมือนกินขนมปังเลยนะคะ นี่นะคะก็จะได้เป็นอย่างนี้ค่ะ ใส่มากใส่น้อยตามความชอบเลยนะคะ มาลองชิมกันเลยค่ะ ไม่เรียกว่าชิมแล้วค่ะอย่างนี้กินเลยค่ะ มันอร่อยมากๆเลยนะคะ อร่อยกว่ากินแบบธรรมดาอีกค่ะ ขอทิชชู่ก่อน มันจะ หวานๆนะคะ แล้วก็บวกกับความกรอบของ เจ้าขนมกระดาษนะคะ รสชาติสุดยอดเลยค่ะ เอาไปเต็ม10เลยนะคะ รสชาติมันหวานๆ อร่อยกว่ากินแบบธรรมดานะคะ เรามาลองรสอื่นกันบ้างดีกว่าค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นรสผสมกันก็ได้นะคะ สมมติว่าเฟิร์นอยากกินกับรสแอปเปิลนะคะรสกล้วยกับรสแอปเปิลเฟิร์นก็เอารสแอปเปิลมาประกบกับรสกล้วยค่ะ อย่างนี้นะคะ นี่กล้วยแอปเปิลค่ะ ชิมกันเลยค่ะ เอ้ย กินกันเลยค่ะ วางไว้ก่อนนะคะ นึกอะไรดีๆออกแล้วค่ะ เรามาทำเค้กขนมกระดาษกันเลยนะคะ ก็ทำหลายๆชั้นเลยค่ะ ทากาวลงไปเอ้ย ไม่ใช่ค่ะ รสสตรอเบอรี่ค่ะ สีชมพูนะคะ กบลงไป นี่เราก็จะได้เค้กขนมกระดาษนะคะ อันจิ๋วๆของเราค่ะ น่าอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาตกแต่งกันค่ะ โดยการใส่ไปนิดนึงนะคะ ข้างบน เพราะว่า ตรงชั้นๆเรามีเยอะแล้ว แล้วก็ตกแต่งข้างบนนิดหน่อยตรงกลาง นี่ค่ะ เค้กขนมกระดาษอันจิ๋วๆของเฟิร์นนะคะ เราไม่เน้นที่หน้าตานะคะเราเน้นความอร่อยค่ะ นี่ค่ะเราจะมากินกันเลยค่ะ เข้าไปถึงไหนค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ขนมกระดาษเค้กขนมกระดาษนะคะ มันจะอร่อยกว่าขนมกระดาษธรรมดาอร่อยกว่าเนยถั่วทาขนมปังอีกนะคะ10 เต็ม 10 กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะคะ อย่าลืม Facebook Pink Fairy TV ของคนกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ